วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน OneDrive ใน Microsoft 365 นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคอนเซปต์หรือว่ารูปแบบการทำงานของ OneDrive ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเนี่ยมันทำงานยังไงใน Microsoft 365 นะ เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมยินดีและก็ดีใจทุกครั้งผมที่ได้กลับมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งยังไงก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ลงคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมลงไว้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะผมอย่างที่ผมบอกเนาะผมจะทำเป็นโปรเจกต์ Microsoft 365 นมสอนไปทีละแอปพลิเคชันเลยว่าแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยใช้งานยังไงเนาะเอาแอปที่มันจำเป็นต่อการทำงานจริงๆเนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปที่มีชื่อว่า OneDrive นะผมหรือว่าโปรแกรม OneDrive นะผมเป็น Solution Storage หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆกับฮาร์ดดิสก์ส่วนตัวของเรา แต่ว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในรูปแบบของโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์นะครับผมคือมันจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของตัว external hard disk หรือว่าเป็น USB นะผมแต่มันจะอยู่บนคลาวด์เลย เราสามารถเข้าถึงจากที่ไหนก็ได้ในทั่วโลกนะผมแค่เรามีอินเทอร์เน็ตนะผมมันก็จะมัดรวมกันมาที่ Microsoft 365 เนาะตอนนี้เพื่อนๆรู้แล้วนะว่าตัวหน้า Center หรือว่าหน้า Portal ของ Microsoft 365 เนี่ยเข้ายังไง ใครไม่เคยเข้าก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของแนะนำตัว Microsoft 365 เลยนะก็คือ EP 1 นะครับผมนี่เป็น EP 2 เนาะเดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันครับผม มันจะมีสมมติเพื่อนๆเข้ามาหน้า Portal แล้วเนาะ มันจะมีปุ่มตรงนี้เนาะ ปุ่มเป็นจุด 9 จุดนะครับ กดขึ้นมาครับผม จะมี OneDrive โผล่อยู่ตรงนี้นะผม เรากดคลิกเข้าไปเลยครับผม กดคลิกเข้าไปเนาะ มันก็จะพาเราวิ่งเข้ามาสู่หน้า OneDrive นะผม อันนี้ผมขอย้ำนะว่าตัวนี้เป็น Microsoft 365 เป็นของ Business หรือว่าใช้งานในองค์กรนะผมที่เพื่อนเห็นมีหลายแอปเนี่ยก็เพราะมันใช้งานอยู่ในองค์กรมันก็เลยมีหลายแอปเนาะ ถ้าเป็น Microsoft ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีแอปพวกนี้นะผม โอเค เราเข้ามา OneDrive แล้วปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยผม ก็จะมีเมนูอยู่ 4 เมนูเนาะ ก็คือมี My File ก็คือเป็นไฟล์ของเรา แล้วก็มี Recent เนี่ยเป็นไฟล์ที่ใช้งานล่าสุด มีแชร์เป็นโฟลเดอร์ที่แชร์ร่วมกับคนอื่นนะครับผม อันนี้ก็เป็น Recycle Bin นะครับผม ก็คือเป็นไฟล์ที่มันเวลาเราลบไฟล์ออกไปเนี่ย มันก็จะมาอยู่ใน Recycle Bin ก่อนนะครับผม อยู่ประมาณ 60 วันหรือ 90 วันผมไม่แน่ใจเนาะ มันถึงจะลบให้นะผมอัตโนมัติเนาะ โอเค เรามาที่แท็บแรกผม My File สังเกตว่าจะมี New อยู่ตรงนี้ เราสามารถกด New เพื่อสร้างโฟลเดอร์หรือสร้างเอกสารที่เป็น Word Excel ก็ได้นะ ในที่นี้ผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่ง ชื่อโฟลเดอร์ Job แล้วกันนะ โฟลเดอร์ Job นะผม ปึ๊บ สังเกตว่าจะมี job โผล่ขึ้นมาแล้ว เป็นคล้ายๆกับเหมือนโฟลเดอร์ที่มันออนไลน์อยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยเหมือนได้ดีประมาณเนี้ยแต่ว่ามันแค่ย้ายมาอยู่ในรูปแบบของ OneDrive ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตว่าอยู่บน on เว็บไซต์นั่นเองนะผมเราสามารถกดเข้าไปใน job เนี่ยแล้วก็สามารถสร้าง Excel ขึ้นมา Excel 1 นะครับผม สร้าง Excel ขึ้นมา Excel ไฟล์1นะครับผม เป็นไฟล์ Excel ไฟล์1หรือว่า Word Powerpoint ก็ได้นะผมสมมติอันนี้ผมแค่เปิดออกมานะเปิด Excel ขึ้นมาเฉยๆมันก็จะรันผ่านหน้าเว็บไซต์เลยเนาะสามารถใช้งานบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม default ไฟล์มันก็จะชื่อ book 1เนาะเราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะผมเนี่ยสมมติผมตั้งเป็นงาน A แล้วกันนะงาน A ครับผมงาน A ปุ๊บ ก็รอมัน saving สักพักหนึ่งสมมติผมปิดไปเนาะพอผมปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยไฟล์ Excel มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะผมไฟล์ Excel ก็จะอยู่ใน job เลยก็คือ my file ของเราอยู่ใน job เลยนะครับผมเราสามารถอัปโหลดไฟล์จากข้างนอกลงไปได้เลยนะสมมติผมเลือกอัปโหลดไฟล์แล้วกัน หาไฟล์สักไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์รูปภาพนี้แล้วกัน ปุ๊บกด Open ปุ๊บมันก็จะอัปโหลดรูปภาพเมื่อกี้เข้ามาอยู่ในตัวนี้นะผมก็รอมันอัปโหลดสักพักหนึ่งเราอาจจะต้อง refresh นะครับผมเพื่อให้มันเห็นนะว่าไฟล์อัปโหลดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ไฟล์อัปโหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเมนูของ My File นะผมเราจะไปดูเมนูของ Recent บ้างว่ามันคืออะไรนะผมเมนู Recent ก็จะแสดงว่าไฟล์ที่เราเปิดล่าสุดเนี่ยมันคืออะไรมันก็จะมาแสดงอยู่ตรงนี้เนาะสมมุติเรามีไฟล์ประมาณ 10 ไฟล์นะผมเราเปิดไฟล์ที่ 9 ก่อนเปิดไฟล์ที่ 9 ก็จะโชว์ก่อนตรงนี้นะผมก็จะเป็นเมนู Recent เนาะก็คือเป็นไฟล์ที่ใช้งานล่าสุดนะผมอันนี้แชร์นะอันนี้เราไม่เคยแชร์กับใครมันก็จะไม่ขึ้นเนาะสมมติผมลบอันนี้แล้วกันผมลบรูปภาพรูปนี้ กดเลือกแล้วก็กด delete นะผม กด delete ปุ๊บ มันถูกลบไปแล้วเนาะเอ้ยสมมุติเราเผลอลบไปเราจะทำยังไงเรามาดูที่ recycle bin ครับผมเป็นไฟล์ที่ลบเนาะมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะผมขึ้นอยู่ประมาณกี่วันผมไม่แน่ใจเนาะเราสามารถ restore กลับไปได้เนาะกดติ๊กถูกแล้วก็ restore กลับไป มันก็จะย้ายไปอยู่ใน job เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยผม refresh ครั้งหนึ่งปุ๊บไฟล์รูปภาพกลับมาแล้วนะครับผมแล้วทีนี้หลังจากที่ผมพูดมาแล้วเนาะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย OneDrive เนี่ยมันสามารถใช้งานบนเว็บได้อย่างเดียวเหรอเราสามารถ map เข้าไปใน ได C หรือว่าได D ให้มันโผล่แบบนี้มาได้ไหมนะครับผมเนี่ยเหมือน OneDrive ส่วนตัวเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็คือใช้งานบนเครื่องผมเราสามารถเปิดงานจากตรงนี้ได้เลยนะผมซึ่งมันสามารถทำได้นะผมซึ่งวิธีที่จะ map ตัว OneDrive เข้าไปบนคอมพิวเตอร์เนี่ยทำยังไงนะผมเรามาคลิกที่ My File ตรงนี้ครับผมคลิกที่ My File เนาะแล้วกด Sync ตรงนี้ครับผม Sync OneDrive ตรงนี้ปุ๊บแล้วกด Open ครับผมมันเหมือนมันจะไปให้เรา มันจะสร้าง Account ที่มันอยู่บนเครื่องให้เราเองอัตโนมัตินะผมซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะเพราะว่าแต่ละเครื่องเนี่ยลง Windows มาแล้วเนี่ยมันจะมี OneDrive ติดมันอยู่บนเครื่องอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นต้องลงอะไรเพิ่มนะผม เราก็กด sign in นะครับผมมันจะให้พิมพ์ Email เนาะอันนี้มันพิมพ์ Email ให้อัตโนมัติเลยเนาะเราก็พิมพ์ Email ของเราไปแล้วกด sign in ไปครับผมแล้วก็ใส่ password เนาะ password เราว่า password Email ของ account ของ OneDrive เนี่ยของเราเป็นอะไรนะผมคลิปที่แล้วผมบอกแล้วนะว่า password เนี่ยเราจะได้มายังไงก็ลองถาม IT ดูแล้วกัน อันนี้เป็น account ทดลองใช้นะผมเราก็เลือก path นะผมว่าเราต้องการให้ OneDrive เนี่ยไปอยู่ path ไหนนะผมเลือกไว้ที่ drive C แล้วกัน ให้มัน default เลยเลย4ก็กด next ไปครับผมกด next แล้วปุ๊บถามว่าเราต้องการ backup พวก desktop หรือว่า document picture อะไรไหมอันนี้ผมขออนุญาตติ๊กออกเนาะไม่ขออนุญาต backup แล้วกัน แล้วกด skip ไปกด next ไปนะผมกด next ไปอีกนะผมกด next ไปเรื่อย กด later นะผม แล้วกด open OneDrive เลยนะผมOneDrive ก็จะมาขึ้นอยู่มุมซ้ายตรงนี้นะผมเนี่ยมุมซ้ายตรงนี้เห็นไหม สังเกตนะว่างาน OneDrive ของเราเนี่ยมี job อยู่ อันนี้ก็มี job เหมือนกัน พอคลิกเข้าไปในเนี้ยคืองาน A ใช่ไหม A แล้วก็รูปภาพ ถามว่าถ้าคลิกเข้าไปใน job เนี่ยจะเจอไหม ลองคลิกเข้าไปดูเจอเหมือนกันนะผม ผมลองสร้างไฟล์เอกสารสักไฟล์หนึ่งบนนี้ เป็นไฟล์ text แล้วกันอ่ะ ชื่อ 111อ่ะปึ๊บ แล้วบนเนี้ยจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มันกำลังทำการ sync อยู่นะครับผมทำการ sync อยู่ปุ๊บขึ้นเรียบร้อยครับผมเนี่ย ไฟล์ 111 ที่สร้างจากบนคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอยู่บนนี้เรียบร้อย ถ้าเราสร้างจากบนเนี้ย ไฟล์ Word ไฟล์ Word เอกสารไฟล์ Word สักไฟล์หนึ่ง ถามว่าตรงเนี้ยจะขึ้นหรือเปล่านะผมเดี๋ยวรอมันสร้างเสร็จก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคือมันจะอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยเนาะเราไม่จำเป็นต้องมี external เราไม่จำเป็นต้องมี USB ซึ่งสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยบางทีบริษัทอาจจะไม่อนุญาตให้เราใช้ เพราะมันเป็น security เนาะเป็นความปลอดภัยขององค์กรนะผมถ้าเอาแฟลชไดรฟ์หรืออะไรมาเสียบเนี่ยมันอาจจะมีไวรัสวิ่งเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ขององค์กรได้ บริษัทเขาก็เลยจำเป็นต้องปิดนะผมอาจจะใช้วิธีนี้แทนเนาะซึ่งมันจะปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วกว่านั่นเองนะครับผมผมสร้างมาปุ๊บเนี่ยมีไฟล์ document ขึ้นมาไฟล์หนึ่งเนาะผมปิดไปก่อน ในนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันเห็นไหมมี document ขึ้นมา สามารถเปิดไฟล์จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วถามว่าถ้าเราลบไฟล์ผ่านตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันจะไปอยู่ใน Recycle Bin หรือเปล่า ผมจะลองลบดูนะ ปึ๊บกด delete ปึ๊บกด yes ไปลบปึ๊บไปดูใน Recycle Bin ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมขึ้นเหมือนกันนะผมเราสามารถติ๊กถูกแล้วก็ restore กลับไปได้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์หลักๆเนาะของ OneDrive นะผมทีนี้มันจะมีในเรื่องของการแชร์นู่นแชร์นี่แชร์ไฟล์ให้คนในองค์กร อันนี้ผมจะมาสอนในอีกคลิปหนึ่งหรือว่าเป็นวิดีโอ อาจจะเป็นวิดีโอถัดไป อาจจะเป็นวิดีโออีก EP 10 EP 11 ก็ได้นะผมแต่ว่าผมจะพยายามนำสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมมากที่สุดนะผมสำหรับการใช้งาน OneDrive คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้นะผมใครสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถทักมาถามใน Facebook Fanpage Team Life ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะยังไงใครสงสัยอะไรหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ